สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวชิระบารมี คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านนา มีคณะทำงานทั้งหมด เก้า ท่าน คือ นางสาวกมลรัตน์อินเสียน นางสาวชนาการอ้นอิน นางเฉลิมเปียนุ่น นางชรมนลินนอก นางสาวอรวรรณวิมล นางสาวทิพภาสอดศรี นางพรหมแย้มยิ้ม นางสาวดวงกมลมีมณี และนางสาวขันเงินหอกุล การดำเนินงานภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวชิระบารมี คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านนา จะมีการประชุม ร่วมกันวางแผนการดำเนินงาน มีการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆ ในทุกๆกิจกรรมที่ร่วมดำเนินการ ซึ่งผลงานเด่นของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านนา คือในเรื่องของการบริหารจัดการหนี้และการติดตามหนี้ ของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ได้รับอนุมัติโครงการในการกู้ยืมเงิน เพื่อกิจกรรมในการสร้างอาชีพสร้างรายได้จากกองทุนหมุนเวียนของอำเภอวชิระบารมี ซึ่งคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านนา จะมีการติดตาม ลงพื้นที่ทั้งก่อนและหลังการอนุมัติโครงการ นอกจากนั้น คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ยังได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ได้จัดขึ้นในอำเภอวชิระบารมี ทั้งในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพ เข้าร่วมกิจกรรมปลูกผัก เข้าร่วมกิจกรรมของจังหวัด รวมถึงการเข้าร่วมโครงการต่างๆ ที่ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวชิระบารมี
สวัสดีค่ะดิฉันนางรัชนีพัฒน์เช่าพงศ์นะคะเป็นกลุ่มสมาชิกของปลาย่างนะคะเป็นของหมู่สิบสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอรวรรณวิมลนะคะ เป็นสมาชิกของกลุ่มนี้ค่ะ
ครับผมกลุ่มต่อยอดปลาย่างหมู่สิบสี่ตำบลบ้านนาเนาะอ่ารู้จักกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้ยังไงครับ
พอดีมีกลุ่มของอาการขับเคลื่อนเข้ามาแนะนำเข้ามาประชาสัมพันธ์ให้เราได้รู้ว่าของกลุ่มสตรีเนี่ยมีการกู้ยืมเงินเป็นการดอกเบี้ยที่สุดที่ต่ำมากนะคะแล้วก็ทำให้เราสนใจเราก็เลยจะจัดสรรจัดสรรหากลุ่มแล้วก็เขียนแบบเขียนรายงานตอนนี้การเขียนรายงานเนี่ยมันมีปัญหากับสำหรับคนที่มาทำมันก็เลยได้ได้การสนับสนุนจากกลุ่มการขับเคลื่อนให้การแนะนำการเขียนโครงการต่างๆจนสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเราก็ได้มาเป็นกลุ่มนะคะกลุ่มกลุ่มปลาย่างนี้เป็นสมาชิกสี่คนตอนนั้นเรากู้ได้ประมาณปีหกสองนะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเรากู้ได้ประมาณสองแสนนะคะแล้วก็พอมามีปัญหาเกี่ยวกับด้านเรื่อง โควิดแต่เราก็ยังมีการส่งต่อยอดไปเรื่อยๆตอนนี้ทางกลุ่มของเราเนี่ยได้ส่งไปแล้วสองงวดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ ปัญหาของโควิดเราก็ลำบากเนาะ เราก็ได้บาทปลามีน้อยแต่เราก็จะทำไงกับกลุ่มเราก็เลยบอกกับสมาชิกว่าปลามันมีน้อยแต่ตามฤดูกาลก็มีน้อยเราก็เลยเอา พริกจากปลาย่างเอามาเป็นน้ำพริกต่อต่อยอดไปเลยอะค่ะ
ครับผมแล้วอ่าหลังจากที่เราได้อนุอนุมัติเงินโครงการมาเนี่ยครับกลุ่มคณะขับเคลื่อนนี่ได้ได้ลงมา มาติดตามเราหรือมาดูมาเยี่ยมเยือนมาทำอะไรกับกลุ่มเราอีกไหมครับ
เขาก็ยังมาเยี่ยมเยียนมาดูมาสอบถามติดตามผลงานของเราว่ามันไปถึงไหนแล้วแต่เราก็บอกเขาว่าโอเคช่วงนี้เราก็ยังไม่เท่าไหร่ก็คือช่วงโควิดเราก็มาปรับเปลี่ยนจากปลาย่างมาเป็นน้ำพริกเราก็พอไปได้ของเรานะคะ
ครับผม แล้วคิดว่าอ่าการที่มีกลุ่มอ่าคณะขับเคลื่อนทำงานระดับตำบลของเราแบบนี้นะครับมันดีกับสตรีแบบเราไหมครับ
ก็ดีนะคะเพราะว่าทำให้เราได้รู้ว่าว่ากลุ่มสตรีของเราเนี่ยเออยังมีบทบาท ต่อเกี่ยวกับ สถานการณ์และก็สิ่งต่างๆในในชีวิตของเราด้วยค่ะและอย่างกลุ่มสตรีนี่ก็ช่วยมีการแนะนำให้เราว่าเนี่ยนะเขามี การต่อยอดอะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทำให้เราสนใจแล้วก็อยากจะติดตามเข้าไปค่ะ
อืมครับอ่าแล้วอย่างเงี้ยครับณตอนนี้คือส่งไปแล้วสองงวดเนาะยังค้างอีกสองงวดคิดว่าถ้าสมมติว่าส่งหมดนี้ยังคิดว่าสนใจที่จะ อ่าต่อยอดหรือว่ามีการกู้ยืมเงินเพื่อประกอบอาชีพต่อไหมครับ
อยากต่อยอดต่อค่ะเพราะว่ามันมันมันทำให้ เราอะ การหมุนการหมุนเงินของเราเนี่ยเราทำให้ดีมากเพราะว่าไงดอกเบี้ยก็ต่ำใช่ไหมคะของกลุ่มสตรีดอกเบี้ยมันต่ำ เราสนใจอยากจะต่อยอดไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามีปัญหาในด้านที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อาจจะหยุดชะงักบ้างเป็นบางบางครั้ง เราก็ไม่สามารถที่จะหมุนเงินทันได้เพราะมันมันเป็นปัญหาที่ว่า ยังไงอะแก้ปัญหายากค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ